สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเลยมาเลยมาเมียมาเมียจวดจัด โฟน spicy นะคะวันนี้ อันนี้มีปลาหมึกดองปลาหมึกที่เป็น หนวดหนวด เห็นไหมหั่น ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกดอง นะคะปลาหมึกดอง หอยดอง วันนี้ง่ายๆแต่ก็จะมา น้ำดองอันนี้ก็มี olive oil ดอง olive ดอง olive ดองมีมะเขือเทศนะคะ สลัดวันนี้สลัดแบบ Früchte สลัดทำแปลกๆก็มีผักมีแตง แล้วมันก็จะทำให้น่าทานโฟน spicy เสิร์ฟเป็นกับแกล้มกับแกล้มกับแกล้มก่อนนะคะ เสิร์ฟแบบ นะคะก็จะมีน้ำจิ้มเสิร์ฟกับน้ำจิ้ม โคตรพริก พริกสดๆนะคะเดี๋ยวจะเอาราดลงไปใน หมึกดองหมึกดอง น่าทานไหม น่าทานไหมคะ ไปฟังข่าวไปด้วยจวดจวดคุณแมว พัทรมนจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยนะคะ วิก็จะบีบ มะนาวลงไปใน ดอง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  หมึกยักษ์ดองเห็นไหมหั่นเป็นชิ้นแต่มันนุ่มมันกรอบ เขาจะดองใส่น้ำมัน olive oil แต่อันนี้มีดองอันนี้ น้ำดองของ นี่อย่าทิ้งนะคะใช้ราดเลยนะคะ เนี่ย ใช้ราดมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆราดแล้วก็ราดพริกไปเลยนะคะทำให้ ยำดองเราสดชื่นนะคะ น่าทานไหมล่ะหมึกดองหอยดองหมึกดองหอยดอง ราดไปเลยราดด้วยน้ำพริก ราดด้วยน้ำพริก คำคำ ราดด้วยพริกไม่ต้องปานีไว้ว้าว คือเห็ดเป็นแต่น้ำลาย น้ำลายไหลย้อยหยาดเยิ้มแถวสั้น เดี๋ยว มะนาวหั่นไปอีกถ้าอยากเพิ่มใครอยากเปรี้ยวๆจัดๆบางคนก็ไม่ทานเปรี้ยวมากก็ รสชาติกลมกล่อมพอดีพอดีไปเลย ยำหมึกดองหอยดองมาเลยค่ะ น่าทานไหมล่ะ จับจับจวดจวดจัดจัดไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้ำลาย พูดไปได้แล้วค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อเพื่อนเพื่อนมาเลยค่ะ น้ำลายมันหกแล้ว ทำเป็นกับแกล้มก็ได้ทำเป็นโฟน spicy ทำเป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ก็ได้นะคะ ไปละนะคะ ฟังข่าวไปด้วย มีอยู่สองมือไม่รู้จะเอามือไหนไปคอมเมนต์ไม่รู้ <laughs> ชีวิตของยูทูบเบอร์ กลืนน้ำลายแล้วไปละ